สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเพิร์ทก็จะพาทุกคนไปพูดคุยกับอาจารย์บี วรางคณาเทียบทองค่ะ แล้วเรามาติดตามกันนะคะว่าอาจารย์บีเนี่ยคือใคร สวัสดีค่ะนบี
สวัสดีค่ะ น้องเพิร์ธ
อย่างแรกก็ขอให้นบีแนะนำตัวเองให้หน่อยค่ะ
<laughs> วรางคณาเทียบทองนะคะ เป็นภรรยาของพี่บอยนะคะ ก็คือโค้ชบัณฑิตเทียบทอง
เชิญพี่บีมาเนี่ย คือจริงๆแล้วอยากแอบมาให้อยากมาล้วงความลับอาจารย์บอย แต่ว่า
<laughs>
คือเราก็อยากรู้ก่อนว่า เออเพราะว่าเพิร์ดได้ยินว่าเนี่ยแบบอาจารย์บอยอ่ะเป็นผู้ช่วยของโค้ชซิโก้หรือว่าคุณพ่อเพิร์ดแบบมานานมากประมาณหกปี
อือฮึ
แล้วก็ นอกจากเนี้ยก็เลยอยากทราบว่านอกจากอาจารย์บอยจะทำงานเป็นผู้ช่วยของคุณพ่อเนี่ย แล้วอาจารย์บอยยังทำงานอยู่ที่ไหนอีกบ้างไหมคะ
ก็เบื้องต้นตอนตอนแรกอะค่ะ ก่อนที่ก่อนที่อาจารย์บอยจะไปก็เป็นอาจารย์ที่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะคะวิทยาเขตกำแพงแสนนะคะ ก็ทำงานได้ประมาณระยะระยะเวลาค่อนข้างนานอยู่นะคะ ก็พอ พอได้รับโอกาสเนี้ยนะคะ ก็มีการตัดสินใจ แต่การตัดสินใจก็ไม่ถือว่ายากไหม ก็ห้าสิบห้าสิบ
อืม
นะคะ เพราะว่าเป็นสิ่งที่ที่ที่พี่ก็พอจะรู้ว่าเขาอะชอบชอบในทางฟุตบอลนะคะ แล้วก็ในก่อนหน้านี้ก็จะมีการไปทำงานกับมูลนิธินะคะ ไปในการแข่งขันฟุตบอลคัดเด็ก ที่เป็นในในโครงการต่างๆ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วตอนที่แบบว่า เอ่อนบีรู้ว่าแบบว่าอาจารย์บอยเนี่ยได้รับโทรศัพท์จากคุณพ่อว่าเอ่ออยากชวนไปทำฟุตบอลที่ฮองอัญญาลัยนบีแบบมีความรู้สึกอะไรยังไงบ้างคะ
อือฮึ
แบบที่ต้องรู้ว่า
อันดับแรกเลยใช่ไหม
อาจารย์บอยจะต้องแบบไป
ใจหาย <laughs> อันดับแรกคือใจหาย
นะ
ใจหายแล้วก็คุณแม่ค่ะพี่เปิ้ลก็ก็โทรมาหาพี่บีเหมือนกันนะคะ ก็เพราะว่าพี่พี่โค้ชซิโก้ก็จะบอกว่าครอบครัวเป็นสิ่งสำคัญอันดับหนึ่ง เพราะฉะนั้นคุณแม่ก็จะโทรโทรมาคุยกับพี่บีก่อนว่าเป็นลักษณะงานแบบไหน เป็นยังไงบ้างถ้าไปแล้วจะจะจะเป็นรูปแบบไหน เพราะตอนแรกพอพอฟังตัวเองพี่บีก็ยังไม่รู้ว่าจะเป็นแบบไหน แต่คุณพ่อก็คือเคยไปไปอยู่ที่นู่นนะคะ ใช่ไหมคะน้องเพิร์ด
ใช่ค่ะ
อืมแต่คุณแม่ก็เล่าให้ฟังใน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 เบื้องต้น เสร็จแล้วพี่บีก็คุยคุยรายละเอียดกับกับพี่บอย
อืม
ก็ แต่แต่คำตอบอยู่ในใจก็คือ say yes อยู่แล้วแหละ เพราะว่าเขาเขาเขาชอบชอบทางนี้นะคะ เขาชอบนะในการที่จะไปพัฒนาในในสิ่งที่เขามีความรู้ที่เก็บเกี่ยวมาตลอดอะไรเงี้ยค่ะอืม
อืม แล้วแบบหลังจากตกลงกันเรียบร้อยแล้วว่าโอเคอาจารย์บอยจะบินไปจริงๆนะแล้วแบบพี่บีกับอาจารย์บอยมีการเตรียมตัวยังไงบ้างคะ
ก็ ก็จริงๆมีเวลาประมาณหนึ่งเดือนเองนะคะ หนึ่งเดือนในการที่จะแบบ จัดการทุกสิ่งทุกอย่างอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็จัดการตัวเองด้วยในเรื่องของใจของตัวเองนะคะเพราะว่าเอ่อเราก็ต้องต้องต้องอยู่อยู่ที่นี่เนาะค่ะแต่ว่าณณตอนที่พอมาคิดหรืออะไรอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเออตอน
อืม
ตอนเนี้ยสถานสถานการณ์ตอนเนี้ยมันมันเราสามารถคุยกันทางวิดีโอคอลได้อะไรได้แล้วเรารู้สึกว่าเขาเป็นคนที่ เอ่อสมสม่ำเสมอเสมอต้นเสมอปลายนะคะแล้วก็จะมีสิ่งสำคัญคือครอบครัวอันดับแรกนะคะเราก็เลยรู้สึกว่าไม่ไม่ค่อยกังวลเท่าไหร่นะคะ
อืม
ก็จะนิดนึงแอบแอบเป็นห่วงเรื่องของสุขภาพแค่นั้นนะคะแต่เรารู้ว่าเขามีระเบียบวินัยนะคะในการเลือกรับประทานหรืออะไรก็ตามในการปฏิบัติตนนะคะน้องเพิร์ท
อืม
พี่ก็เลยว่าอืมมันมันก็ก็โอเคอะค่ะ
แล้วแบบ เพิร์ดเห็นว่าแบบว่าช่วงที่แบบว่าวันที่ไปสนามบินแบบเห็นพี่บีแบบค่อนข้างเศร้า อะไรอย่างงี้
<laughs>
ก็เลยอยากถามว่าแบบว่าความรู้สึกวันที่แบบต้องไปส่งอาจารย์บอยพี่บีรู้สึกยังไงบ้างคะ
วันนั้นเหรอ ก็ต่างคนต่างไม่ค่อยกล้าแสดงออกเนาะจารย์บอยก็จะแบบเขินๆอะไรเงี้ยแต่เราก็
อืม
ก็ ถามว่า ก็ก็ เรียกว่าอะไรอะ ส่งเราก็มีแผนอยู่ในใจว่าเออเดี๋ยววันหนึ่งถ้าเกิดโควิดหายดีหรืออะไรอย่างเงี้ยเราก็อาจจะมีโอกาสไปแต่แต่ณถึงเวลานั้นถามว่า ก็จะคิดถึงอะเนาะเพราะปกติก็จะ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 เจอกันเกือบทุกวันหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ใช่เพราะคนคิดว่าแบบมันรอนานอยู่เพราะว่าเหมือนแบบได้ยินว่าถ้าแบบเกิดว่าไปแบบที่เวียดนามอย่างเงี้ยถ้าคนต่างชาติไปเหมือนแบบเขาให้
ก็ อืม
foreigner กักตัวแบบสามอาทิตย์นานกว่าเมืองไทย
ใช่ใช่ใช่ยี่สิบเอ็ดวันเนาะค่อนข้างนานแล้วก็ถ้ากลับมาเราก็ต้องมากักตัวที่บ้านเราอีกอะไรเงี้ยค่ะมันก็คงจะค่อนข้างยากนิดนึงเนาะ
อืม
ก็ไม่เป็นไรเพราะว่าตอนเนี้ยปัจจุบันอาจารย์บอยก็พอเช้ามาเขาก็จะจะไลน์มา
เนาะเหมือนพ่อเขาเลยเพราะว่าพ่อเขาก็ไลน์หาแม่ทุกวันแล้วก็พอ
จะมีอืม ใช่ ใช่ ใช่
อะไรอย่างงี้
ใช่เขาจะไลน์ไลน์ทุกเช้าอะค่ะแล้วก็ อืมมันเรารู้สึกว่ามันมันไม่เหมือนเราอยู่อยู่ที่เมืองไทยเหมือนกันอะไรเงี้ยแต่แต่คนละจังหวัดหรืออะไรเงี้ยค่ะที่เราไม่สามารถเดินไปได้เดินทางไปหาเขาได้เนาะ
อ๋อใช่ เพราะว่าเหมือนเวลามันก็แบบเวลาแบบ
ใช่ไหมคะ
time zone แบบ
ไม่ใช่ ตรงกันอืมใช่ใช่
เดียวกัน ว่าอันนี้ก็คือข้อดีที่แบบเลือกไปเวียดนาม
ใช่ <laughs>
แล้วแบบว่าอย่างที่ทุกคนได้แบบหลายคนได้ติดตามนะคะก็ทราบกันว่าอ่าสโมสรแบบฮองอัญญาลัยเนี่ยตอนนี้ได้ขึ้นเป็นจ่าฝูงของวีลีก
อือฮึ
แล้วเหมือนแบบว่า
ค่ะ
อ่าอาจารย์บอยเนี่ยก็เป็นส่วนหนึ่งแบบในส่วนสำคัญที่ทำให้ฮองอัญญาลัยมาอยู่ถึงจุดนี้ได้อ่าพี่บีรู้สึกยังไงบ้างคะกับการที่แบบอาจารย์บอยแบบเป็นฟันเฟืองที่สำคัญ
เราพี่เหรอคะจากอ่าเราก็แต่แต่ก่อนบอกจริงก็คือเราไม่รู้จักวีลีกเลยเนาะ ก็เพิ่งจะติดตามตอนที่ตอนที่เอ่อโค้ชซิโก้ไปกับพี่บอยไปเนาะก็
<laughs>
รู้สึกว่าภูมิใจนะคะ ภูมิใจแล้วก็รู้สึกว่าเราจะต้องยิ่งยิ่งส่งต้องส่งกำลังใจไปให้เขา ถ้าเราเราเราเข้มแข็งหรือว่าเราเราเราทำให้เขาไม่ต้องเป็นห่วงเราอ่ะเขาก็จะไม่ต้องมากังวลหรืออะไรก็ตามก็จะมีแรงเราให้พลังบวกเขาไปเขาก็จะมีพลังบวกในตัวเขาแล้วก็สามารถทำงานได้อย่างเต็มที่นะคะ
อืม แล้วแบบเวลาอาจารย์บอยแบบเหนื่อยหรือว่าแบบเหมือนแบบล้าอะไรอย่างนี้จากเกม
อืมอืมอืม
แบบ
อือฮึ
พี่บีมีวิธีการให้กำลังใจยังไงบ้างคะ
ก็อันดับแรกเลยพอแข่งพอก่อนก่อนที่เราก่อนก่อนที่จะมีแข่งเนี่ยค่ะเราก็จะมีเอ่อคุยคุยคุยวิดีโอคอลกันเนาะแล้วก็จะให้กำลังใจแล้วก็ลง Facebook บ้างอะไรบ้างอะไรเงี้ยค่ะมันเป็นการให้กำลังใจหลังจากแข่งเสร็จก็จะมีข้อความไปนะคะเป็นเป็นการเอ่อให้กำลังใจเขาว่าเขาพอเขาแบบทำทำหน้าที่ของเขาเสร็จเขาเปิดมาเขามาเจอข้อความเราอย่างเงี้ยค่ะ
อืม คือตอนนั้นอะเพิร์ทไปส่อง Facebook พี่บีมาแล้วก็
อือฮึ
เกี่ยวกับ เรื่องวาเลนไทน์ ก็เลยอยากให้
วาเลนไทน์อ๋ออืมอืมอืม
พี่บีเนี่ยมาแบบแชร์ว่าแบบว่าอ่าเซอร์ไพรส์ที่แบบอาจารย์บอยมีให้ทำให้อะไรอย่างนี้เลยค่ะ
อ๋อ ก็ปีนี้นะเป็นวันวาเลนไทน์ที่ที่เอ่อไม่ไม่ไม่ได้อยู่ด้วยกันเป็นครั้งแรกตั้งแต่ตั้งแต่คบกันนะคะเนาะแล้วตั้งแต่แต่งงานมาก็จะเป็นปีนี้เป็นปีแรกที่ที่อยู่กันคนละประเทศนะคะก็
อืม
ถามว่า มันก็ก็ก็ต้องมีเนาะแต่ว่าอาจจะแบบว่าเราไม่ได้เจอกันจริงๆแต่ก็เราก็จะ พอดีพี่ก็ก็อยากทำให้เขาช่วงวันวาเลนไทน์ที่ผ่านมาก็เซอร์ไพรส์จากที่นู่นก็ก็คุณแม่ค่ะก็ให้ให้อ่าให้พี่ พี่บีจำไม่จำไม่ได้ใครนะ มาส่งแก้วให้แก้วสตาร์บัคนะคะให้ให้ที่โรงเรียนนะคะก็แบบมีมีการ์ดมีการ์ดเอ่อการ์ด
อืม ปกติแบบอาจารย์บอยก็คือแบบเป็นคนแบบโรแมนติกไหมคะอะไรแบบนี้ไหมคะตอนแบบอยู่ด้วยกัน
อืม ไม่นะคะไม่ไม่ค่อย <laughs> ไม่ค่อยค่ะแต่ว่าถามว่าก็ ก็อาจส่วนใหญ่ก็จะไปกินข้าวกันอะไรเป็นมากกว่านะคะ
อืม อืม
ก็ เซอร์ไพรส์ไหมไม่ไม่ค่อยมีเขาไม่ค่อยหวานแต่ว่าเสมอต้นเสมอปลาย
อ๋อ ก็คือแบบแต่ว่าไม่ค่อยแสดงออกแต่ว่าแบบก็รักไม่ค่อยแสดงออกอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ใช่ ใช่ใช่ใช่ค่ะ
อ่า
<laughs>
ก็น่ารักในอีกแบบหนึ่งนะคะ แล้วก็ คือเพิร์ทเนี่ยขออนุญาตนะคะเอ่อ
ค่ะ
อยากจะบอกว่าจริงๆแล้วทางเพิร์ทได้มีเซอร์ไพรส์ให้พี่บี
อืม
อีกด้วย ก็
จริงเหรอคะ
ใช่ <laughs> อยากให้พี่บีแบบดูไลน์ในโทรศัพท์หน่อยครับ
ไลน์ในโทรศัพท์โอเค กำลังมา ว้าว
สวัสดีครับบี เป็นไงบ้าง พี่คิดถึงบีนะครับ อยากให้บีดูแลสุขภาพตัวเอง ดูแลคุณพ่อคุณแม่ คุณยาย และก็แม่พี่ด้วย อยู่ที่นี่พี่ทำงานสนุก แล้วก็เหนื่อยบ้าง แต่ที่นี่ก็มีทุกอย่างพร้อมไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ คิดถึงรักบีนะครับ
<laughs> ขอบคุณค่ะ
<laughs> ปกติอาจารย์บอยบอกรักพี่บีบ่อยไหมคะ หรือแบบเขาไม่ค่อยพูดแต่ว่าแบบเป็นการกระทำมากกว่าอะไรอย่างนี้
บอก ก็ บอกนะก็จะบอกบอกบอกทุกวันทุกทุกคืนนะคะ รักรักบีนะรักบีนะอะไรเงี้ยก่อนนอนอะไรเงี้ยค่ะก็จะแบบ
อืม อืม
จะมีสติกเกอร์ก่อนนอน good night แล้วก็รักบีนะครับรักบีนะอะไรเงี้ยทุกทุกทุกวัน
อืม
จะเป็นจะเป็นพี่มากกว่าที่พี่จะไม่ค่อยค่อยพูดหวาน
<laughs> ก็สุดท้ายแล้วนะคะพี่บีก็เอ่ออยากถามพี่บีว่าแบบว่ามีอะไรอยากฝากถึงอาจารย์บอยที่แบบทำงานอยู่ที่นู่นไหมคะ
ก็จะบอกว่าเมื่อเราได้รับโอกาสที่ที่ที่ ทุกคนไม่สามารถได้รับเหมือนเราเนาะนะคะก็อยากให้พี่อะนะคะพี่บอยทำทำหน้าที่ของตัวเองให้เต็มที่นะคะ ทำให้ มีศักยภาพเท่าไหร่นะคะก็พยายามนำมาใช้ให้มากที่สุดให้มันเอ่อมีผลส่งไปที่กับทีมนะคะส่งผลดีไปกับทีมเนาะเพราะสิ่งที่ทำถ้าเราทำดีเราคิดดีพี่ว่ามันก็จะเป็นผลดีไม่ไม่กับตัวเราก็กับคนรอบข้างเลยทุกคนนะคะ พี่ว่าสิ่งนี้สำคัญสุดนะคะแล้วก็ไม่ต้องเป็นห่วงนะคะกำลังใจจากที่เมืองไทย ส่งให้ได้ตลอดเวลานะคะแล้วก็มีโอกาสถ้าเราโควิดหายหรืออะไรเดี๋ยวเราก็อาจจะไปดูเกมกันอะไรกันเนาะนะคะโอเค
<laughs> ใช่เดี๋ยวเราเราให้มันหายนิดเดียวเดี๋ยวเราก็ไปด้วยกันค่ะพี่บี
ได้ค่ะ
พี่บีมีอีกเรื่องนึงค่ะจริงๆว่าเซอร์ไพรส์เนี้ยเราแบบมีอีกคลิปหนึ่ง ให้พี่บีดูด้วย
อือฮึ
เอ่อแต่ว่า
เดี๋ยวพี่จะน้ำตาไหลแล้วนะ
<laughs> ไม่แต่ว่าเราจะแบบยังไม่ได้ส่งให้ตอนนี้แต่ว่าพี่บีสามารถไปชมใน
<laughs>
YouTube Zico Channel ได้
ได้ค่ะโอเคเดี๋ยวพี่ไปติดตามแน่นอนนะคะ
ได้ค่ะก็
ขอบคุณมากเลย
<laughs> ขอบคุณมากนะคะวันนี้สวัสดีค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ ค่ะ
Hello, Teacher B. Mister Boy, miss you so much. Mister Boy, miss you so much. Mister Boy, miss you so much.